จะมีร้านอ่าเขานึ่งย่างให้เรานะคะ แล้วก็เมื่อกี้หญิงซื้อกั้งขนาดใหญ่นะคะ กั้งขนาดใหญ่มากค่ะแล้วก็เอาให้เขาทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ ค่าบริการหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็ ไม่แพง เพราะว่าเขาทำให้เราด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หญิงก็พาทุกคนนะคะ มาเที่ยวตลาดนาเกลือค่ะ แล้วก็เราสามารถซื้ออาหารต่างๆนะคะ แล้วก็ออกมาทางด้านหลัง แล้วก็มันจะมี ตรงลานจอดรถนะคะ ซึ่งตอนนี้ ตรงบริเวณที่นั่งเก่าสวนสาธารณะนะคะ เขาก็ปิดให้บริการค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เขาปรับปรุงให้มันสวยงามยังยังไม่สามารถเข้าไปนั่งได้นะคะ เราต้องมา นั่งร้าน ที่เขา รับทำอาหารนะคะ ก็มีค่าทำอาหารนะคะ เมื่อกี้สั่งกั้งเราซื้อกั้งมากั้งขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ส่วนๆเราก็มาให้เขา ทอดกระเทียมพริกไทยให้ค่าบริการก็ หนึ่งร้อยบาทนะคะ เขาก็จะทำมาให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนค่านั่งสามสิบบาทนะคะต่างหากนะ แล้วก็ซื้อเครื่องดื่มกับเขานะคะ ก็สะดวกสบายดีค่ะ หญิงก็ซื้อปลาหมึกตัวใหญ่นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็ซื้อ อ่า ลิ้นจี่สีเขียว นะคะชื่อพันธุ์อะไรนะยิ้มยิ้มอะไรนี่แหละ หอมแล้วก็อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวตอนกลับจะซื้ออีกนะคะถุงใหญ่ร้อยห้าสิบถุงเล็กหนึ่งร้อยบาท ค่ะ ดีนะคะเราไม่สั่งหลายอย่าง ถ้าเราสั่งหลายอย่างก็อาจจะกินไม่หมด กินไม่หมดก็หอบอีก อืม ปลาหมึกไข่ค่ะอร่อยมาก ได้มาแล้วค่ะกั้งขนาดใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ๆเลย น่ากิน เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะว่าเนื้อมันเยอะขนาดไหน เป็นกั้งขนาดใหญ่นะคะ เนี่ยมาแล้วเด้อ เดี๋ยวชิมให้ดู แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่ามานาเกลือนะคะ ก็อันนี้แล้วกันให้เขาให้เขาอ่าทำให้ร้านอาหารเนี่ยใส่จานมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กินง่ายสะดวก อย่างนี้ดีกว่า อืม อร่อยค่ะ ราคาไม่แพงนะคะร้อยหนึ่งให้เขาทำให้เนี่ย แล้วก็ค่าเก้าอี้เนี่ย ค่าค่าที่นั่งสามสิบบาทต่อคนนะคะ ไม่ไม่แพงเลย เป็นข้างนอกนะคะ ถ้าเป็นแอร์ก็ ห้าสิบบาท แต่ตัวหญิงหญิงยังนั่งข้างนอกค่ะ คือตัวมันใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม ตัวแล้วก็คิดถึงคนที่เขาอยากทานนะ คิดถึงคุณแอน คลิปนี้ถ้าคุณแอนได้ดูก็คิดถึงคุณแอนนะคะ ทานทานให้ดูแล้วนะ ทานเผื่อนะ เนื้อเยอะมากค่ะ แล้วก็อร่อย อร่อยนะคะ อร่อยมากๆ ขออนุญาตใช้มือนะคะ กั้งใหญ่มากค่ะ เนื้อมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกุ้งนะคะ เนื้อมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกุ้งนะคะ เนี่ยค่ะ ใหญ่ๆ งัดออกมา อร่อยมากๆ อืม ดูความใหญ่ของกั้ง มันจะเป็นเหมือนเรากินเนื้อ เนื้อปูค่ะ เหมือนเนื้อปูผสมเนื้อกุ้งค่ะ แต่เขาทำได้อร่อยมากนะคะ แนะนำนะคะ ร้านนี้อยู่ติดกับร้านอ่า อยู่ติดกับลานจอดรถยนต์ด้านหลังนะคะ ถ้าเรามาสุดตลาดแล้วก็ออกมาตรงทางออกมาเลยค่ะ ของหญิงได้หกตัวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราอ่า ฝากไว้อีกนะคะ ที่ที่ร้าน มันมันสดค่ะ ให้เขาใส่น็อกน้ำแข็ง แล้วก็อันนี้ไว้ อันนั้นเอาไว้ทำกินที่บ้าน
เก็บเสร็จแล้วมาหิ้วลูก ข้าวผัดสองกล่อง เอาลูกไปเอาน้ำจิ้มมาด้วยกับร่มแม่ ขยะ
ตัวใหญ่ๆ แนะนำมาวันธรรมดานะคะ ถ้าเกิดมา ถ้าเป็นวันหยุดหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้นะคะ คนน่าจะเยอะมากๆนะ ก็ตามร้านอาหารต่างๆ ก็คงจะคนเยอะมากๆนะคะ แล้วก็การรอการทำอาหารก็คงจะนานนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้มีโอกาสนะคะ ก็แวะมาเที่ยวนะคะ แล้วก็ ถ้าไปสั่งที่ร้านอาหารเนี่ยหมดเยอะนะคะ แต่ถ้ากินง่ายนะ แนะนำเป็นอ่า เป็น lobster หรือกุ้งตัวใหญ่ๆไปเลยนะคะ กุ้งลายเสือก็ได้นะคะ กุ้งลายเสือก็ราคายังยังย่อมเยากว่านะ ยังถูกกว่ากั้งใหญ่นะคะ หญิงกินอร่อยนะคะ แต่หญิงไม่เหมาะที่จะรีวิวอาหารเนาะ แนะนำร้านอร่อยได้อยู่แต่รีวิวเป็นคนกินไม่ไม่น่าอร่อย แต่อร่อยนะ ดูเนื้อมัน มันเหมือนปูตัวใหญ่ๆนะ รสชาติเหมือนกัน ใครมานาเกลือแนะนำให้มาเป็นครอบครัวหรือมาได้หลายคนนะคะ ถ้ามาเป็นคนเดียวแบบหญิงเนี่ย มาเที่ยวคนเดียวแบบหญิงเนี่ยก็กินได้นิดหน่อยนะ ถ้ามากับกลุ่มเพื่อนก็กินได้เยอะมันก็จะอร่อยนะ ตามเยอะๆโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาฝากไว้เพียงแค่นี้แหละมือหญิงเลอะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวหญิงจะกินให้มันเสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวหญิงขอจัดการกั้งใหญ่ก่อนกั้งยักษ์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เหมือนเนื้อกุ้งนะคะ เนื้อกุ้งใหญ่ๆ เป็นน่าจะเป็นท่าเรือเป็นทะเลนะคะ ตอนนี้มีแต่เลนกับนก ตอนน้ำขึ้นเคยมาถ่ายทำอยู่นะคะ ตอนน้ำขึ้นมันก็ไม่ได้เป็นเลนแบบนี้นะคะ มันไม่ได้เป็นเลน แต่ตอนนี้เป็นเลน เขาจะมีลานจอดรถให้อยู่ด้านหลังนะคะสำหรับคนที่หาลานจอดรถเนาะ แต่ก็หายากหน่อย จะมีทางวนล้อมรอบนั่นแหละค่ะ น้ำมะพร้าว กินหลายน้ำแล้วจุกละ ร้อนมากค่ะ หญิงจะเป็นลม อ่า เดี๋ยวเราไปหาร้าน กาแฟนะคะ นั่งเย็นๆดีกว่าเนาะ นี่คือตลาด ร่มโพนะคะ หรือตลาดลานโพไม่ใช่ร่มโพ ตลาดลานโพนาเกลือ อันนี้ลิ้นจี่สีเขียวพันสนมยิ้มนะคะ หญิงซื้อมาถุงละร้อยค่ะ มันมีร้อยกับร้อยห้าสิบ สำหรับกั้งขนาดใหญ่นะคะ ถ้ายังสดๆอยู่ก็กิโลละ สี่พันแปดร้อย นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบที่ตายแล้วก็จะกิโลละ อ่า สามร้อยห้าสิบ นะคะ แบบที่หญิงกินก็กิโลหนึ่งก็ สามร้อยห้าสิบ นะคะ หญิงได้หกตัวค่ะ แล้วก็ไปจ้างเขาทำ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะมีค่าที่นั่งอีก สามสิบ บาท แต่ถ้าเป็นห้องแอร์ก็ ห้าสิบ บาทนะคะ แล้วแต่อาหารนะคะ แต่ละประเภทนะคะ แต่ถ้าโดยส่วนตัวลองชิมไปแล้ว ถ้าเกิดว่า เอ่อ ให้เลือกอีกก็คงจะไม่ ไม่ ไม่เลือกกั้งนะคะ ก็อยาก อยากทานดูแค่นั้นเอง เพราะว่าถ้าไปซื้อสดๆเลยมันก็จะ อ่า กิโล สี่พันแปดร้อย บาท แต่ถ้าซื้อแบบที่ตายหรือเพิ่งตายแล้วนะคะ สามร้อยห้าสิบ เนื้อเขาก็ อ่า ถ้าเพิ่งตายนะคะ ก็แบบที่เราแน่นๆนะคะ เนื้อมันก็จะอร่อยนะคะ อย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะ แต่ถ้า ถ้า เราไม่ซื้อถึงกิโลก็แล้วแต่เราเนาะ แต่ตัว ตัวหญิงหญิงก็ซื้อ อ่า ลองดูนะคะ มันก็ รสชาติก็คงจะแตกต่างนิดๆ แต่ก็อยู่ประมาณนั้นนะคะ ก็เนื้อน้อยกว่า lobster นะ ถ้าเกิดว่าใครชอบทาน ก็แนะนำกุ้งตัวใหญ่ๆ หรือ lobster ไปเลยนะคะ ค่าทำอาหารก็คุยกันกับเจ้าของร้านเขาดูมันจะมี อ่า ข้างๆ อ่า ลานจอดรถเยอะแยะมากมายค่ะว่า อ่า ค่าทำอาหารแต่ละเมนูเท่าไหร่นะคะ แต่คิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าเมนูละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ